สวัสดีค่ะ Hello my friends, I'm back. ข้าวเหนียวนะคะ ใส่บนตักเลยเนาะ จะได้หยิบกินอย่างนี้นะ แกงหน่อไม้แบบเขมรนะคะ ไม่ได้ใส่ย่านางนะ ตำเครื่องโขลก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 นะ แกงกับหมูสามชั้นนะคะ หยุดมา2 อาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่2แล้วที่หยุด อย่าหมุนสิจ้าเธอจ๋า นะ โอเค นี่ก็จะเที่ยงแล้วของวันอังคารนะคะ วันที่ 24 พฤศจิกนะคะ แกงหน่อไม้กับอาหารเที่ยงวันนี้ เอาน้ำเปล่ามาดื่มแก้เผ็ดนะคะ ข้าวเหนียว นานแล้วไม่ได้ทำคลิป วันนี้เลยทำซะหน่อย ข้าวเหนียวแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แกงแบบสูตรฉันเอง ใส่ผงขมิ้นด้วยมันเหลือง อร่อยพี่น้องจ๋า อยู่บ้านคนเดียววันนี้ ซักผ้าได้สองเครื่องแล้วตากไว้แล้ว เหลืออีกเครื่องหนึ่งให้เครื่องมันพักก่อน ก็เลยมานั่งกินข้าว กินข้าวเสร็จ คงจะต้องดูดฝุ่นซะหน่อย ดูดฝุ่นบ้านซะหน่อย ส้อมมาทำไมเนี่ย ไม่ใช้เนี่ย ข้าวเหนียวไม่ติดมือนะคะวันนี้ ข้าวเหนียวที่เหลือจากเมื่อวาน นึ่ง นึ่งเต็มกระติกใหญ่ กินไม่หมด อุ่น มีดอกไม้ด้วย อยากได้ดอกจำปาเนาะ จำปาปลอมอะนะ มาประดับผมซะหน่อยเนาะ หลานส่งมาให้จากเมืองไทย ส่งมาให้เยอะเลย ไว้ประดับผม เวลามัดผม หน่อไม้ธรรมดานะคะ ไม่ใช่หน่อไม้ส้ม อร่อย วันนี้ใส่พริกตำใส่แกงพอดี ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแบบซู่ซ่ามากๆ ปกติเป็นคนกินเผ็ดจะหยิบพริกทีไรนี่นะ เอาอีกหน่อยนะ เอาเพิ่มอีกหน่อยนะ สุดท้ายเผ็ด แต่วันนี้พอดี อ่านข่าวเมืองไทยแล้วหดหู่ สงสารเด็กๆ เศร้า ได้ฟังไหมข่าวที่ว่าเด็กสองคน คนโต 6 ขวบ คนน้อง 3 ขวบ แม่มันออกไปกรีดยางช่วยผัวใหม่ ทิ้งลูกให้อยู่กันเองสองคน โอ้ย เนาะ โอ้ย ทำกันได้ไง <coughs> Sorry โทษ ให้อยู่กันสองคน กับข้าวกับปลาก็ไม่มีให้กิน ไว้ให้กิน <coughs> ให้คนโตดูน้อง โอ้ย มีแม่แบบนี้ไม่ไหวเลยนะ สารคนโต มันก็รักน้องมันนะ ดีนะ มันคงจะแบบผ่านทุกข์ความลำบากของตัวเขาเองอะ่ะ เขาก็เลยแบบ มีน้องเป็นเพื่อนคอยกอด สงสาร หิวข้าวก็ไปขอข้าวเขากิน โอ้ สงสารเนาะ ฟังข่าวแล้วก็ได้รับข่าวว่า ป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเด็กว่าซั่น แม่เด็กก็พูดว่าใครอยากได้ก็เอาไปเลย ก็ดีนะ ขอให้มีผู้ใจ ก็ไม่ใช่ว่าผู้ใจบุญที่แบบ รัฐบาลเมืองไทยเขาไม่มีที่ไอ้นั่นเหรอ ที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ โครงการที่ว่าทุกจังหวัดที่ว่าช่วยเหลือเด็กยากไร้เด็กกำพร้าที่พ่อแม่ทิ้งบ้านพักเด็กอะไรเงี้ย เขาไม่มีเหรอคะ อันนี้พูดโดยที่ดิฉันไม่มีความรู้ตรงนี้นะ คือฟังแล้วก็หดหู่ไง ฟังข่าวอะที่ว่าป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะรู้ไง นะ ปากนี่ก็ว่าใหญ่เลยนะ ไม่เข้าอีก นั่นแหละ คนโตก็รักน้อง เป็นไปได้ก็นั่นแหละ ไม่อยากให้อยู่กับแม่มัน แม่มันไม่ได้ดูแลเลย ไปช่วยกรีดยางผัวใหม่ว่าซั่น ทิ้งลูกให้อยู่ โอ้โห อยู่กันสองคน ทิ้งอยู่นี่ก็นะ แทนที่จะหุงข้าวหุงปลา เออ นี่หากินเองเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่มานู่นเนี่ย บ่แม่นจังซั่นเด้ ตั้งใจทิ้งอะนะ โอ้ สงสารเด็ก ไอ้คนโตก็เห็นคนไปเยี่ยม เยอะก็ร้องไห้ กลัวเขามาเอาน้องไป น่ารักเด็กคนนี้ ดูไปด้วยภาวนาไปด้วย ขอให้มีคนใจบุญหรือโครงการอะไรที่ว่าบ้านพักเด็ก ไปรับเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ประเทศไทย เด็กตาดำๆ พ่อแม่ไม่ดูแลก็ คนที่เกี่ยวข้องก็ไม่เห็นจะยื่นมือมา บ้านก็หลังเล็ก ก็ไม่เชิงไม่เรียกบ้านหรอก กระต๊อบ พอที่จะซุกหัวนอนกัน โอ้ยสงสาร ดูเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้เป็นไงบ้างข่าว ก็อันนี้ก็คือเอามาเล่าที่ว่าดูเมื่อวานนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่า เด็กคนนั้นเป็นยังไงเลย อันนี้คือไม่รู้นะคะ ก็พูดไปตามที่ฟังข่าวมา ก็ภาวนาขอให้มีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลนะคะ ได้รับความขอให้ได้ช่วยเหลือเด็กนั้นสองคนด้วยเถิด นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เนี่ยจบแล้ว ก็กินหมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ นะคะ ก็นานแล้วไม่ได้ทำคลิปค่ะ ว่างอยู่แต่ไม่ได้ทำ ไม่มีกำลังใจ วันนี้ก็เลยทำซะหน่อย เอามาลงนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ตอนไหน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย my friend.